สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้เราอยู่กับ อี พี ที่ ยี่สิบสอง นะครับของพอร์ตให้เงินทำงานนะครับ ต้องบอกเลยว่าห่างหายกันไปนานเนาะช่วงยิ่งช่วงหลังๆนะครับในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมานะครับผมมีภารกิจเยอะมาก ทั้งในเรื่องของครอบครัวนะครับและเรื่องของการงานเนาะเพราะฉะนั้นครับเราจะมีคลิปที่หายไปเยอะมากเลยนะครับแต่ก็ตอนนี้ก็ยังเชื่อครับว่าเพื่อนๆหลายคนที่เข้าตลาดมาเนาะเข้ามาลงทุนนะครับเข้ามามองในเรื่องของการเงินเนี่ยก็ยังได้ประโยชน์จากคลิปของผมอยู่นะครับก็พยายามจะทำให้เรื่อยๆนะครับในวันนี้นะครับ อี พี ที่ ยี่สิบสอง นะครับของพอร์ตให้เงินทำงานใกล้จะครบปีหนึ่งแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ที่เราอยู่กันมาจะจะปีหนึ่งแล้วนะครับ ยี่สิบสอง อี พี แล้วถือว่าเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าพอร์ตให้เงินทำงานหน้าตาเป็นอย่างไรกันไปแล้วบ้างนะครับอย่างแรกเลยครับเป้าหมายการลงทุนนะครับเรา achieve ไปแล้วเนาะสำหรับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับที่ผมตั้งใจว่าปีนี้จะลงทุน ห้าแสน บาทนะครับของปันผลครับเราคาดหวังที่ เจ็ดพัน บาทต่อปีเนาะปีนี้นะครับก็ตอนนี้อาจจะยังไม่ถึงเนาะ สี่พัน ห้าพัน นิดๆนะครับแต่เดี๋ยวมันก็จะมีประกาศเรื่องของการปันผลเนี่ยในช่วงท้ายปีอีกนิดนึงนะครับในช่วงเวลาที่เหลือนะครับก็อาจจะไม่ถึงครับ เจ็ดพัน เท่าที่ดูแล้วนะครับเพราะว่าปีนี้ผิดแผนไปนิดนึงในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับมันเลยทำให้เป้าหมายในเรื่องของปันผลของเราอาจจะอาจจะไม่เท่าเนาะอาจจะไม่เท่าที่ตั้งใจไว้นะครับโอเคทีนี้ในเรื่องของธุรกรรมนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะมีแต่ขายครับตอนแรกเหลือเงินสดประมาณ สามหมื่นสี่พัน นะครับผมก็ขายหุ้นไปทั้งหมดสี่ตัวนะครับหลายคนอยากจะรู้ครับว่าหุ้นที่ผมถือมีอะไรบ้างวันนี้รู้แล้วนะครับเมื่อวันที่ผมขายเนาะก็หุ้นเมเจอร์ครับก็ขายมาได้ สี่หมื่น กว่าแล้วก็กำไรเยอะอยู่นะครับเอ่อหุ้นธานีครับกำไรประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเอ่อวิชัยเวชครับ วี ไอ เอช นะครับแล้วก็ เค เค พี เค เค พี ก็บวกมาเยอะเนาะใครที่ตัดขาดทุน cut loss ไปในช่วงของโควิด สิบเก้า ก็คงเศร้าใจใช่ป่ะเพราะว่าเอ่อหุ้นธนาคารนะครับมันลงไปค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงโควิด สิบเก้า แต่ว่าพอเราสามารถถือได้นานมากพอมีการแก้พอร์ตนะครับในการเติมในช่วงที่มันลงไปประมาณ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยการกลับมาของมันนี่หอมหวานมากเลยนะครับเพราะบวกขึ้นมานี่แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบกินนิ่มๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขายเทขายมาเยอะครับสำหรับในช่วงที่ผ่านมานะครับทำให้เงินสดในพอร์ตนะครับมีอยู่ทั้งหมดแสนเก้ากว่าๆเลยนะครับก็ยังไม่ได้ไปซื้ออะไรเพิ่มครับขายอย่างเดียวเลยในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาในการดูแลพอร์ตนะครับก็ถือเงินสดครับเลือกที่จะถือเงินสดทิ้งไว้เนาะก็ถามว่ากลัวที่จะพลาดโอกาสการลงทุนไหมก็นิดหน่อยครับแต่ว่าพอไม่มีเวลามาดูมากนักเนี่ยก็การปล่อยให้พอร์ตมันวิ่งไปแบบนี้นิ่มๆอ่ะก็ก็โอเคอยู่เหมือนกันนะครับส่วนเงินก็ไปอยู่ในการฝากไม่ใช่ฝากประจำสิฝากออมทรัพย์ที่มันได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้า นะครับก็อยู่ของ เอส ซี บี เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้วนะครับก็ให้มันเติบโตไปด้วยด้วยดอกเบี้ยประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับก็ เอ่อเรียกว่ารักษาความเสี่ยงแล้วกันครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีเวลามานั่งดูจริงๆเนาะ โอเค พอร์ตเงินทำงานนะครับ อัปเดตล่าสุดวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับ ปี สองพันยี่สิบ เงินสดในพอร์ตนะครับแสนเก้ากว่าๆเนาะก็คิดเป็นสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเลยทีเดียวนะครับ อสังหาไทย อสังหาต่างประเทศนะครับ สัดส่วนยังเหมือนเดิมเนาะประมาณ ยี่สิบ เกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หุ้นไทยนะครับ กองทุนรวมหุ้นไทยเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ หุ้นต่างประเทศครับ ก็จะมีตัวจีนเนาะ แล้วก็ Asia Exception Japan นะครับ สองตัวนี้รวมกันอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ทำให้กองทุนรวมที่เป็นหุ้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัว Asia ex Japan ตัว Principal เอ พี ดี ไอ เนี่ยจริงๆ บวกมาค่อนข้างเยอะนะ ซี เอช เอ็กซ์ ก็บวกค่อนข้างเยอะครับ ยังไม่ได้ทำกำไรเลยจริงๆ ถ้าเกิดจะทำกำไรกันจริงๆ จังๆเนี่ยผมขายหมดเลยเนาะ เพราะมันกำไรเกือบหมดแล้วนะครับ ยกเว้นอสังหาริมทรัพย์นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ส่วนหุ้นรายตัวนะครับ ตอนนี้เหลือหุ้นตัวเดียวนะครับ เป็นวัสดุก่อสร้าง ก็ ลบไปประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์มั้งครับ คือมันไม่ได้ถึงรอบของมันเนาะ ก็รอดูกันต่อไปครับว่าเมื่อไหร่มันจะกลับมาบวกได้นะครับ ส่วนของการออมทองคำยังทำต่อเนื่องนะครับ เดือนละ สองพัน บาทนะครับ ก็ตอนนี้น่าจะเก็บได้ประมาณสัก สี่หมื่น แล้วนะครับ ก็กำไรอยู่อยู่หลายพันอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าผมซื้อทองคำตั้งแต่ตอนที่มันบาทละ หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ค่อยๆ dca มาเดือนละ สองพัน มันนั้นก็ยังอยู่ในสัดส่วนประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็โอเคเนาะทำให้พอร์ตรวมนะครับ มีมูลค่าทั้งหมด ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบสี่จุดศูนย์เก้า บาทนะครับ ก็ เอ่อถือว่าพอสมควรเนาะ เราก็ happy ดีครับ ปีนี้เราลงทุนได้ ห้าแสน เนาะ ก็พอร์ตมีมูลค่า ห้าแสน แล้วนะครับ ทีนี้ในส่วนของผลตอบแทนนะครับ อัปเดตล่าสุดก็ สิบห้า ธันวาคมเนาะ สิบห้า ธันวาคมครับ เอ่อ ยกยอดมาจากครั้งที่แล้วเนี่ย ห้าแสนสอง ห้าแสนสองหมื่นหกพัน นะครับ เดือนนี้ไม่ได้มีการลงทุนเพิ่มนะครับ ไม่มีเงินปันผลเนาะ ก็ ในส่วนของปันผลรวมเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ ก็อาจปีนี้อาจจะไม่ถึง เจ็ดพัน นะผมว่าเนาะ ก็ไม่ได้ลงทุนเพิ่มครับในปีเอ่อในเดือนนี้นะครับ แล้วก็ปลายงวดเนี่ยออกมา ห้าสามเก้า ใช่ป่ะ ก็ทำให้กำไรไปอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน กว่าๆนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สองจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของกำไรขาดทุนปีนี้ครับ ก็กำไรมาประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ คิดเป็นสัดส่วนก็ สิบเจ็ดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ทบทบต้นกันมาครับ ก็ถือว่า happy นะกำไรปีนี้ เพราะว่าผมได้ในช่วงโควิด สิบเก้า ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ ก็กล้าเสี่ยงในช่วงเวลานั้นเนาะ ก็กล้าที่จะถือผ่านเนาะ ใครดูที่เนี่ยเดือนสามนะครับ ติดลบสิบห้า แต่เดือนสี่ก็กลับมาเท่าเดิม แล้วหลังจากนั้นก็ทำกำไรได้อย่างต่อเนื่อง เพราะเราถือต้นทุนที่ถูกมาแล้วนะครับ ก็เป็นหลักการง่ายๆที่ทำให้ได้ สิบเจ็ดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะครับ เปรียบเทียบกับ benchmark กันหน่อยนะครับ อันนี้ขอออกตัวก่อนนะครับ มันจะมีค่าของ พี เอฟ and Rate ที อาร์ ไอ เนี่ยที่ผมไม่สามารถย้อนกลับไปหาของวันที่ สิบห้า ได้นะครับ มันไม่มีย้อนหลังเนาะ แล้วผมก็ไม่ได้จดไว้ด้วยครับ วันที่ สิบห้า พอดีผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ว่างจริงๆเนาะ ก็เลยไม่ได้จดไว้เลยขอใช้เป็นของวันที่ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด เนี่ยแหละนะครับ เป็นเท่านี้เนาะ เพราะนั้นจะมีคลาดเคลื่อนอยู่นิดหน่อยนะครับ พี เอฟ and Lead ครับยังให้สัดส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บวกมัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ Set ที อาร์ ไอ จริงๆไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะเพราะว่าผมขายหุ้นออกไปเยอะนะครับก็ สามจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็ม เอส ซี ไอ เอ ซี ดับเบิลยู ไอ ตอนนี้ผมหุ้นโลกผมแทบไม่มีแล้วผมมีแต่จีนกับเอ่อเอเชียเนาะก็ สองจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทองคำ สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆเนี่ยพอร์ตผมตอนนี้มันถือเงินสดค่อนข้างเยอะเพราะนั้น benchmark ตรงนี้อาจจะไม่เป๊ะเนาะอาจจะใช้ไม่ได้แต่ก็เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันครับไม่ได้มีเวลามาปรับแก้เนาะก็ สองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับ benchmark เนาะทีนี้พอเปรียบเทียบกันครับระหว่าง benchmark กับพอร์ตให้เงินทำงานนะครับพอร์ตให้เงินทำงานณวันที่สิบห้าธันวาคมทำได้ สองจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ benchmark ทำได้ สองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนต่างเลยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ก็พอร์ตให้เงินทำงานชนะนิดนึงนะครับก็นิดเดียวจริงๆนะครับจะเรียก in line ก็ยังได้เลยนะครับมันชนะนิดเดียวจริงๆแต่ว่าให้ดูพอร์ตกับ benchmark ให้ดูภาพรวมตลอดทั้งปีครับความต่างมันเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับตั้งแต่ year to date เนาะวันที่ตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบนะครับจนถึงตอนนี้ มันอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับพอร์ตเงินทำงานแต่ benchmark เนี่ยอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ สรุปแล้วมันติดลบมากกว่าค่อนข้างเยอะนะครับสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เยอะมากครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเห็นไหม differentiate หรือส่วนต่างนะครับ alpha อยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการบอกครับว่าบางทีการที่เรามีจังหวะที่จะมาเอ่อไฮบริดเนาะในการ dca ด้วยในการเก็งกำไรด้วยมันทำให้เราได้ผลตอบแทนค่อนข้างจะโอเคกว่าด้วยนะครับ เปรียบเทียบครับอันนี้ก็เป็นกราฟที่ทำเปรียบเทียบมาให้นะครับก็จริงๆเอ่อสูสีคู่คี่ครับมันมีเดือนที่ชนะและแพ้ตามวาระและโอกาสเนาะแต่ก็ภาพรวมแล้วก็ยังชนะค่อนข้างเยอะเนี่ยเดือนที่ต่างสุดๆก็น่าจะเป็นเดือนเจ็ดเนาะต่างกันอยู่ประมาณตั้ง หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเลยนะครับ โอเคอันนี้น่าจะเป็นเปรียบเทียบ benchmark เนาะทำให้เห็นว่าจริงๆกองทุนรวมแล้วก็หุ้นที่ผมถืออยู่ครับไม่ได้เก่งกว่า benchmark เลยนะแต่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไอ้ตัวที่ผมขายทั้งหมดเนี่ยมันเป็นกำไรครับมันเลยทำให้ benchmark เนี่ยกับผมเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะครับแต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ากองที่เหลืออยู่ตรงนี้กองทุนนะครับแล้วก็หุ้นแล้วก็ทองคำที่มีอยู่ตอนนี้ underperform เกือบเกือบหมดเลยครับแปลว่ามันลงดัชนียังจะชนะซะกว่านะครับส่วนใหญ่ที่เหลือเนี่ยตัวเนี้ย active active นะครับตรงนี้ passive passive เนาะตรงนี้ active ครับเพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยดูแล้วก็อืม ก็ถามตัวเองเนาะว่ากองที่เราลงอยู่นี่มันดีจริงๆหรือเปล่านะครับมันดีจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเทียบกับ benchmark แล้วเนี่ยมันแพ้เกือบก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จนถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับแพ้ค่อนข้างเยอะครับแต่ก็จริงๆก็ได้ข้อสรุปว่าถ้าเราสามารถที่จะแบ่งเวลามาเก็งกำไรนิดๆหน่อยๆได้เนี่ยนะครับมันทำให้ performance ของเอ่อพอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยโอเคด้วยนะครับอย่าไปรอวาระและโอกาสอย่างเดียวเนาะบางคนคือ dca ยาวๆผมบอกเลยครับยุคนี้มันอาจจะไม่ได้เนาะมันอาจจะไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าความเสี่ยงหลายเรื่องมันมากขึ้นนะครับเพราะนั้นก็ฝากไว้ละกันสำหรับเรื่องของการแบ่งมาเก็งกำไรบ้างนะครับโอเคตัวพอร์ตมันประมาณนี้เนาะเรามานั่งคุยกันนิดนึงนะครับว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับสองเดือนที่ผ่านมาผมต้องยอมรับจริงๆว่าไม่มีเวลามานั่งดูในเรื่องของการลงทุนของตัวเองเลยนะครับด้วยภารกิจทางด้านการงานเนาะภารกิจทางด้านครอบครัวนะครับเราจำเป็นจะต้องแบ่งเวลาดูแลครอบครัวของเรานะครับแล้วก็ในเรื่องของการหาเงินครับคือช่วงนี้ช่วงหาเงินนะครับหาเงินหาเป้าหมายนะเพื่อเอามาเติมเต็มในส่วนของครอบครัวนะครับก็เลยใช้เวลากับตรงนั้นเยอะครับแล้วก็อาจจะมีเวลาทำในส่วนของคลิปวิดีโอเนี่ยน้อยลงนะครับจริงๆอยากพยายามทำครับแต่ว่ามันไม่สามารถจริงๆเนาะต้องขออภัยณที่นี้นะครับแต่ก็พยายามจะมีคลิปมาให้อยู่ครับอย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งก็สองคลิปสามคลิปนะอาจจะไม่ได้ทุกวันเหมือนเดิมแต่ก็จะพยายามมีนะครับก็เพื่อให้ทุกๆคนยังได้รับความรู้นะแต่อย่างหนึ่งที่ผมเชื่อครับว่าใครที่ยังดูคลิปไม่หมดนะสองร้อยกว่าคลิปเนี่ยสามารถกลับไปย้อนดูไล่ดูได้ครับมันมีทั้งกองทุนรวมนะครับในเรื่องของการรีวิวการเปรียบเทียบนะครับมันดูซ้ำได้เปรียบเทียบกองทุนมันดูซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้ครับเพราะว่านโยบายกองทุนส่วนใหญ่ไม่เปลี่ยนไอ้ที่มันเปลี่ยนก็คือเรื่องของผลตอบแทนซึ่งเราเลือกก่อนครับว่าเราชอบแบบไหนก็ไปดูผลตอบแทนได้นะครับส่วนของหุ้นก็คือสอนวิเคราะห์กราฟโดยใช้ indicator แบบต่างๆนี่เพื่อนๆเอาไปดูเองได้แล้วอ่ะเพราะผมสอนค่อนข้างเยอะเนาะรวมถึง indicator ด้วยผมสอนการใช้งาน indicator ไปแล้วอย่างคลิปที่คนดูเยอะสุดก็ เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ เนาะสามารถเอาคลิปนั้นไปใช้ต่อยอดได้เลยนะไม่ว่าจะเป็น Forex นะครับไม่ว่าจะเป็น Cryptocurrency ไม่ว่าจะเป็นหุ้นเป็นกองทุนรวมอะไรก็ตามที่มีกราฟมันสามารถเอาไปช่วยได้นะครับเอ่อซีรีส์ที่เพิ่งทำไปของจิตตะนะครับต้องบอกว่า อี พี สาม ทำไมมันยังไม่ออกสักทีปัญหาคือผมรอการลงทุนของจิตตะเวลอยู่ครับคือตอนนี้ผมลงทุนไปแล้วแสนหนึ่งนะครับใน อี พี ที่สองเห็นกันแล้วเนาะแต่กำลังรอที่เขามีอัตราการแลกเปลี่ยนไปแลกเปลี่ยนค่าเงินเป็นดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งช่วงนี้ช่วงนี้ก็คือวันที่สิบแปดธันวาคมที่ผมพูดอยู่เนี่ยเราได้เปรียบเนาะเพราะว่าเงินบาทเราแข็งค่านะครับใช้เงินจำนวนน้อยเพื่อแลกดอลลาร์นะครับเท่าเดิมใช่ป่ะเพราะฉะนั้นแสนหนึ่งของเรามันจะได้ดอลลาร์ที่มากขึ้นนะครับก็ตอนนี้รออยู่ครับรอเรื่องของการแลกเปลี่ยนค่าเงินและก็รอในการเอาไปลงทุนนะครับเดี๋ยว อี พี สาม มันคงไม่แน่ใจนะว่าสิ้นปีนี้จะได้ไหมแต่อาจจะเป็นปีหน้าเลยนะครับพอร์ตโรโบพรุ่งนี้มีนะครับวันอาทิตย์เนาะยังมีโรโบจะพาฉันรวยให้ดูอยู่นะครับก็มีคอนเทนต์มากมายครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งประกันบัตรเครดิตอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดเนี้ยมันมีเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆออกมาออกมาออกมาจริงๆผมยังอยากจะมีคนที่มาช่วยในการทำคลิปด้วยเหมือนกันเนาะมาเป็นพรีเซนเตอร์มาเป็นคนพูดมาเป็นคนเล่าเรื่องนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นในปีหน้าแน่ๆครับมันจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับก็รอติดตามกันได้ว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรยังไงเนาะส่วนไลฟ์สดครับหายไปนานเดี๋ยวมันจะกลับมาในปีหน้านะครับพยายามจะจัดไลฟ์ให้ได้มากที่สุดเนาะแล้วก็มีเอ่อ guest speaker เนาะตอนนี้ผมมีทีมงานทางฝั่งของการเงินการลงทุนประกันชีวิตอยู่ครับหลายคนอยู่เหมือนกันเดี๋ยวผมจะให้น้องนะครับมาช่วยแชร์เนาะว่าตัวเองทำงานอย่างไรมีอะไรเนาะก็ซีรีส์ของ ตัวนักวางแผนทางการเงินนะครับตัวนั้นน่ะก็ที่ยังไม่ทำต่อนะครับจริงๆมันมีหลายอย่างอยากเล่ามากเลยช่วงนี้ไล่วิ่งงานนะครับเพื่อหาเงินหาอะไรด้วย ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในปีหน้าเนาะแต่ปีนี้เดี๋ยวมันก็ยังมีครับเสาร์อาทิตย์มีเอ่อมียังมีคลิปให้ดูนะครับก็ติดตามกันด้วยแล้วกันเนาะก็ขอบคุณจริงๆครับที่ทุกคนยังเฝ้าดูเนาะแล้วก็มีคอมเมนต์ให้กำลังใจตอบในแชทตอบอะไรอะไรนะครับก็ปีนี้ครับก็คาดหวังที่ ห้าหมื่น Subscribe ในช่อง YouTube นะครับส่วนใน Facebook ก็คาดหวังที่ประมาณสัก สองหมื่น follow แล้วกันตอนนี้มันประมาณ หมื่นหกพัน แล้วนะครับใน YouTube ก็ สี่หมื่นแปดพัน แล้วนะครับใกล้เคียงมากๆแล้วก็ไม่น่าผิดพลาดเนาะสำหรับเป้าหมายนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขแล้วก็สนุกกับการลงทุนจริงๆนะครับเพราะว่าชีวิตของเรายังต้องวิ่งต่อไปนะครับการลงทุนเริ่มตั้งแต่วันนี้จะดีที่สุดเนาะแล้วก็ฝากไว้อย่างหนึ่งครับเดี๋ยวต้นปีนะครับสิ้นเดือนประมาณวันที่ยี่สิบสามนะยี่สิบสามมกราคมนะครับผมและทีมงานนะครับจะจัดคอร์สเอ่อเป็นคอร์สไม่ใช่ออนไลน์เนาะเป็นคอร์สเป็น physical เลยครับมาเจอหน้ากันผมจะสอนหลักการการเงินการลงทุนเบื้องต้นครับเหมาะกับใครบ้างเหมาะกับเด็กตั้งแต่มัธยมจนถึงมหาวิทยาลัยนะครับหรือจริงๆแล้วผู้ใหญ่บางคนนะครับที่ยังไม่รู้เรื่องการเงินอยากมาเข้าใจการวางแผนการเงินนะครับการทำรายรับรายจ่ายนะครับเรื่องราวมากมายเนี่ยผมจะสอนในนั้นแล้วก็มีในส่วนของการลงทุนในรูปแบบต่างๆหุ้นกองทุนอสังหาริมทรัพย์คริปโตเคอเรนซี Forex บ้างอะไรบ้างเดี๋ยวจะมีนะครับพี่ๆจากทาง เอส ซี บี นะครับก็ทำงานเป็นด้านของนักวางแผนการเงินนะครับนักวางแผนการลงทุนนะครับดูแลเป็น marketing ของทาง เอส ซี บี มาช่วยแชร์ด้วยนะครับรวมถึงมีประสบการณ์จากนักลงทุนที่ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์มาเล่าเรื่องให้ฟังด้วยว่าในวัยเรียกว่าวัยที่เป็นผู้ใหญ่แล้วครับเขาลงทุนยังไงนะรอติดตามกันได้เดี๋ยวผมจะมีคลิปแนะนำคอร์สนี้ด้วยนะครับตั้งใจจัดกันมากเลยครับพี่ๆสามคนตั้งใจจัดขึ้นมาเพื่ออาจจะเด็กมัธยมจนถึงมหาวิทยาลัยนะครับหรือ ผู้ใหญ่ที่อยากจะเริ่มต้นลงทุนนะครับสามารถมาเรียนได้เดี๋ยวผมมีคลิปมาให้ดูมาแนะนำกันนะครับโอเคฝากไว้ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เนาะโลโบจะพาฉันรวยครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการลงทุนแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ